ปิดท้ายที่ข่าวนี้ครับนายธนุเกียรติจันชุมรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เป็นประธานในการประชุม Technical Meeting Thailand นะครับร่วมกับนักวิ่งเทรลในระดับ elite จากทั่วโลกกว่า 30 คนเพื่อรับฟังเส้นทางการแข่งขันทุกระยะในการแข่งขันวิ่งเทรลดอยอินทนนท์ในวันที่ 10 ถึง 12 ธันวาคมนี้ซึ่งในปีนี้นะครับถือเป็น 1 ใน 3 สนามของเอเชียด้วยและก็เป็น 1 ใน 16 สนามของโลกที่จัดการแข่งขันให้เหล่านักวิ่งเทรลทั่วโลกได้เก็บคะแนนเพื่อทำอันดับคว้าสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันวิ่งเทรลชิงแชมป์โลกที่ประเทศฝรั่งเศสเส้นทางวิ่งนะครับรอบดอยอินทนนท์ก็จะแบ่งเป็น 5 ระยะทางนะครับจุดสูงสุดของเส้นทางคือประมาณ 2,100 เมตรและต่ำสุดประมาณ 400 เมตร จากระดับน้ำทะเลโอ้โหวิวนี่สวยงามมากๆนะครับโดยนักวิ่งเทรลระดับ elite เนี่ยก็มีทั้งหลุยมารีคลิปตันจากออสเตรเลียทางฟูเซาเซียงจากจีนและก็นักวิ่งไทยเนี่ยมีสัญญาคันชัยนะครับรวมถึงพิชชานันท์มหาโชตินะครับซึ่งก็ติดตามกันได้นะครับนี่เป็นความเข้มข้นในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ด้วยกับการแข่งขันที่วิ่งผ่านท่ามกลางธรรมชาติแล้วก็โปรโมทการท่องเที่ยวไปด้วยนะครับและทั้งหมดนี้คือข่าวกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ